ศูนย์ประสานงานพรรคสร้างอนาคตไทยตำบลควนกรดอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช ดร.อุตตมะสาวนายนหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทย นายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์เลขาธิการพรรค นายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติรองหัวหน้าพรรคและประธานภาคใต้ นายวิเชียรชวลิตรองหัวหน้าพรรคและผู้อำนวยการพรรค และพันเอกสุชาติจันทรโชติกุลแกนนำภาคใต้ เรียกประชุมว่าที่ผู้แสดงเจตจำนงเป็นว่าที่ผู้สมัครสสภาคใต้และแกนนำของพรรคเพื่อติดตามการทำงานในพื้นที่ตามนโยบายที่พรรคมอบหมาย พร้อมมอบนโยบายยกระดับการทำงานเชิงรุกในพื้นที่ภาคใต้ เตรียมความพร้อมสู่สนามเลือกตั้ง ดร.อุตตมะกล่าวว่าพรรคกำลังเดินหน้าอย่างเต็มที่ในพื้นที่ภาคใต้ และมีความคืบหน้าอย่างมากในพื้นที่ภาคใต้ ซึ่งการประชุมขุนพลแกนนำพรรคที่ทำหน้าที่ขับเคลื่อนในพื้นที่ภาคใต้ เพื่อวางแผนยกระดับการขับเคลื่อนของพรรคให้เข้มข้นขึ้นโดยได้มีการพูดคุยในเรื่องการแบ่งพื้นที่ทำงานเพื่อให้เข้าถึงประชาชนให้มากขึ้น นายสนธิรัตน์กล่าวว่าพรรคขอขอบคุณพี่น้องภาคใต้ที่เห็นว่าพรรคเป็นความหวังของพี่น้องประชาชนและไว้ใจในทีมเศรษฐกิจและคาดหวังว่าจะเป็นพรรคที่เข้ามาแก้ปัญหาเศรษฐกิจของประเทศ ซึ่งการหารือในวันนี้พรรคได้มีการกำหนดแผนการทำงานที่มุ่งเน้นเขตพื้นที่ให้ได้รับความไว้วางใจให้มากที่สุด รวมถึงมีการพูดคุยเรื่องคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคในภาคใต้ด้วยโดยย้ำถึงแนวทางการทำงานของพรรคต่อทุกคนว่าเราไม่ใช่พรรคการเมืองที่ทำเป็นเฉพาะการหาเสียงแต่เป็นพรรคการเมืองที่ลงมือทำงานให้ประชาชนคู่ขนานการหาเสียงมาโดยตลอดแม้ว่ายังไม่มีการเลือกตั้งตรงนี้ทำให้เห็นชัดว่าเรามาเพื่อทำงานไม่ใช่มาเพื่อให้ได้เสียงไปเป็นสสในสภาอย่างเดียวแต่เราจะไปเป็นสสที่เข้าทำงานเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนในสภาคู่ขนานกับงานในพื้นที่ที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนเลือกเรามา ผมและผู้บริหารส่วนกลางจะเคียงข้างและขับเคลื่อนการทำงานที่สอดประสานทั้งส่วนกลางและพื้นที่โดยขอให้ยึดถือแนวทางการทำงานที่ว่าพื้นที่ไหนเป็นของเราต้องรุกให้ขาดส่วนพื้นที่ไหนที่เรายังไม่มีกระแสต้องรุกให้หนักทำงานให้หนัก เชื่อว่าพรรคพร้อมสำหรับสนามเลือกตั้งมั่นใจในกระแสของพรรคแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและว่าที่ผู้แสดงเจตจำนงเป็นว่าที่ผู้สมัครสสของพรรคนั่งกลางใจเป็นทางเลือกอันดับต้นๆของพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอน ส่วนความพร้อมของพรรคกรณีมีการยุบสภานายสนธิรัตน์บอกว่าตนพร้อมเสมอว่าพรรคสร้างอนาคตไทยพร้อมเลือกตั้งทุกเมื่อยุบวันนี้ก็พร้อมวันนี้พรรคมีความพร้อมทั้งตัวบุคคลทั้งที่เปิดตัวและไม่เปิดตัวก็อยู่ในการเตรียมความพร้อมของพรรคมาโดยตลอดส่วนข้อเสนอแนะต่อสถานการณ์ราคาปาล์มตกต่ำนายสนธิรัตน์กล่าวว่าเรื่องปาล์มน้ำมันเป็นเรื่องสำคัญของพี่น้องชาวภาคใต้ พรรคสร้างอนาคตไทยมีนโยบายเรื่องนี้อย่างชัดเจน ซึ่งเร็วๆนี้ตนจะลงพื้นที่ปลูกปาล์มน้ำมัน และจะประกาศนโยบายของพรรคภายในสองเดือนนี้ ด้านดอกเตอร์อุตมะกล่าวเสริมว่านอกเหนือจากเรื่องปาล์มน้ำมันแล้วพรรคยังให้ความสำคัญในเรื่องการท่องเที่ยวที่เป็นเครื่องยนต์การพัฒนาภาคใต้ไปสู่ยุคใหม่ ซึ่งตรงนี้เราได้รับการตอบรับที่ดีจากการสัมมนาที่ภูเก็ต ต่อจากนี้เราจะเดินหน้าจัดอีกในหลายพื้นที่เพื่อดูศักยภาพการขับเคลื่อนของเศรษฐกิจ และนำมาประกอบการจัดทำนโยบายขับเคลื่อนเศรษฐกิจรายพื้นที่ให้สอดคล้องกับระบบเศรษฐกิจและตอบโจทย์ประชาชนในภาคใต้เรามองการพัฒนาทั้งระบบไม่ใช่เฉพาะด้านไม่ว่าจะเป็นคมนาคม ท่องเที่ยว การเกษตร ทุกภาคส่วนยึดโยงกัน และต้องขับเคลื่อนไปด้วยกัน